เกี่ยวนี่แหละพอว่าให้กินให้ท่านหอยแขนเพิ่นไปผู้เขาห่างเขาไม่เขามีใดบารมีเขากำลังเริ่มเกิด เพราะว่าผลถึงท่านเขาร้ายเขาเฮ็ดเขาสั่งอืมเขาภาวนา แต่ว่าเป็นหยังกับของบ่ท่านไหนเพราะว่าบุญบารมียังไม่ถึง ยังไม่เกิดบางคนเกิดแล้วแล้วก็ดับแล้วอืม ไม่เกิดไม่ดับแล้วลูกเด้อ เพราะฉะนั้นสะสมบุญไว้ สะสมบุญไว้ ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ บ่ได้รับรู้ไผ่ก็ลูกเด้อทุกผู้ทุกคนเกิดขึ้นมาตายหมดทุกคนตายหมดโลกลูกตายหมดทุกผู้ทุกคน อืมเฮามีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ดีแล้วนะลูกเด้อเฮามีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์อืมนั่นล่ะอันใดดีอันใดชั่วพิจารณาเบิ่งลูกผู้ใดกำลังหลงผิดอยู่ในขณะนี้แล้วลูกเด้อนั่นล่ะพอเปลี่ยนเป็นคติธรรมสอนใจ ให้กลับเนื้อกลับตัวลูกนั่งวอสายนั่งวอสายยังมีลมหายใจเกิดไปลูก เมื่อใดที่ขาดลมหายใจ อืม ร่างกายไปเผามันเหลือแค่จิต อยากเทศอยากทำไม่มีโอกาส บ่มีโอกาสแล้วลูกเด้อ นั่นแหละเพิ่นจะเอาบัญชีหนังหมาขึ้นมาเลยอืม ทางไปสวรรค์ทางไปนรก เหลือแต่จิต จิตนี่แหละที่ทรมานที่สุด ทรมานจิตเด้อลูกจิตวิญญาณคนมีจริงนะลูกเด้อเพราะฉะนั้นร่างกายเฮาเอาไปจูดที่เผา บ่มีความร้อนบ่มีความหนาวเขาเอามีดมาฟันเพราะว่า จิตออกไปแล้วเหลือแต่ร่างอันไร้วิญญาณอืม เพราะฉะนั้นเวลาเฮามีจิต มีวิญญาณมีร่างกาย มีตัวตน ก็เหตุสรุปนั่งบ่สายเกินไปแล้วลูกเด้อการทำบุญทำทาน การอภัยให้กัน ซึ่งกันและกันลูก อย่าจองร่างจองผานกันแล้วลูกเด้ออย่าจองร่างจองผานกันอโหสิกรรม ให้ซึ่งกันและกันอืม ถ้ามนุษย์ถูก คือได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อเอา ได้ระดับที่หนึ่งอืม บาดนี้ยัดช็อตที่สอง ถือว่าเรื่องไม่ แม่อีพา อีพามาเราโดนแท้คติธรรมสอนใจ คติธรรมสอนโลก ให้ลูกหลานพิจารณาตัวเองด่วน พ่อไม่ได้บังคับแต่เพียงพิจารณาตัวเองเฉยๆอยากกินตำบักหุ่งก็กินอยากกินก้อยก็กินอยากกินชุบน้ำไม้ก็กินซะพ่อกะว่าได้ว่า เพียงพิจารณาตัวเองหลวนเพราะว่าวันนี้วันที่ชาวเกตแล้วใกล้ต่อมือเราได้พอเช้าเกตเช้าแปดเช้าเก้าเช้าถึงเดี๋ยวที่มือมือที่หากระแมงแล้วพอมือที่หากระที่ได้เงินกระเป๋าตรงแล้วนะพ่อนะวันที่หนึ่งนะลูกนะ มือวันที่หนึ่งมือนี้วันศีลวันพระวาระวาเวงเออมาไหว้พระสวดมนต์เออตามศีลทางภาวนาทุกเท่าคำ เออ นางราบานี่ขอบุญบารมีปูที่พระเขาพอปูตาโผดภายเข้าโลกและว่าทางวัดที่หนึ่งพอเออลูกหลานก็อยากเทศอยากถามอีหล่ะมีใจเป็นกุศลอย่างนี้อีพอเบาแห้งอยากเทศหลานอีพอเอออยากไปนั่งเป่าบนปากอีพอว่าจ้ะ อย่ามาเป่าพอค่ะลูก ฟังแต่เสียงก็ได้ เสียงพอมวนม้วนหูหลายว่าสั่นว่า พอทีนี่อยู่นี่มันเป็นช้องว่าว่าสั่น ช้างเกตหอดมือคุณได้ว่าสั่นอันนี้ชาเร่งปืน เนี่ยชาเร่งปืนไม่ว่ามันธรรมดานะ ระวังนะ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะส่วนจ่อว่าไก่ทั้งถือปืนจ่อก็ถือว่าถือตลอดเวลา นั่นแหละเร่งไว้แล้วก็ยังว่าเร่งไว้แล้ว เร่งมันอีกต่างหาก ว่ามันธรรมดาผู้ใดสิจับได้ ผู้ใดสิจับตุ๊ปูตาได้ว่าค่ะ เลขเหมือนเป็นล็อก ถามว่าเลขทำล็อก ล็อกนี่คือล็อกไหน ร่องหัวอะไร ล็อกนี้ใครจะแทงถูก ไม่มากมายไม่ถึงร้อยตัว ไม่ถึงร้อยตัวแน่นอน ได้เท่าไหร่พอเร่งวงเอาปืนเร่งวง ได้เจ็ดชิบเกลือเท่านั้น บ่ถึงร้อยตัวเลย เอาปืนเร่งแล้วนะได้เจ็ดสิบตัว ยังไม่ถึงร้อยเลยลูก พิจารณาวงแล้วถูกต้องเจาะให้ถูกเจาะให้ถูก พอเอาปืนเร่งไว้เลย แม่นนะแม่นนะ ไม่รอกมาเลยอืม เจ็ดสิบตัวผู้ใดที่เสียงพอกับเสียงมา
เจ็ดสิบนี่อยู่ในล็อกบ่ปู่
พอเอาไว้ เรื่องได้หรอกเลยอืม
โอ้
พอเอาปืนเร่งไว้เลย เจ้ากลับมาบ้านไรดังเลยคนนี้หยุดนะอืม อย่าเร่งกับปูตานะคือเร่งเร่งปืน เร่งไว้แล้วเร่งไว้ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่พูด
อืม
เร่งไว้แล้ว เร่งไว้ขั้นบ่เร่ง ถือปืนเพื่ออย่าง คุ้มครองบ้าน
อืม
รู้จักไหม
ของบ้าน
เพียงแต่ว่าเอ่ยปากคือ ตั้งค่ะถึงไม่ปืนไว้นั้นครอบครองนะวะ เออเอาป้องกันบ้านป้องกันเพื่อนเข้ามาแล้ว นั่นล่ะเพราะฉะนั้น พอให้เป็นรอกไปเขาเอิ้นรอกเขาเอิ้นคอกเนาะคอกคอกเลขว่าสั่นเขาว่า พอเขาว่าเอิ้นคอกหรอกเขาเอิ้นรอกเลขรอกอืมเอามาเป็นรอก เพราะว่าตีตารางมาเป็นคอก ไว้มันออกคือคอกว่าคอกคุ้ยว่าหันออกอืม บาตี้พอได้งานไว้เลยอืม เออทำเป็นคอกไว้แล้วอืม เร่งไว้เลย เอาปืนจุดสามแปดเร่งไว้เลย ลูกหลานมากร่อยโตเราไม่พอบ่แหว แค่เจ็ดสิบ แค่เจ็ดสิบแล้วต้องแค่เจ็ดสิบกว่าพอมาไล่เบิ่งจากตั้งแต่มือวันที่สองมันว่าลูก ตั้งแต่วันที่สองมา จนจะถึงสิ้นเดือน จนถึงกลางเดือน จนถึงวันที่หนึ่งอืมเร่งมากเร่งมากแต่วันที่สองหอดวันที่สิบหก เร่งจากวันที่สิบหกหอดวันที่หนึ่ง แต่วางวันนี่พอให้เป็นรอบไปแล้ว แต่ว่ากับเร่งไว้แล้ว อืม เร่งไว้เราได้เก็บทิศตัวก็ดี ก็ดีมากเลยอืม มา เร่งไว้เรียบร้อยแล้วเด้อเด้ออืม คือตั้งบ่พอพอนาเบิ่งคักบ่นาเบิ่งคักเลย ได้เก็บทิศตัว ได้เก็บทิศตัวแล้ว แล้วบาทเลยพอ ไม่อีหยังอีกว่าเกี่ยวกับปืนบ่พอ ว่าเกี่ยวจังได เราแต่โตโตโต ยังว่าท่านพาเข้าใจ เร่งแล้วนะปืนเร่งแล้วนะ นิ่งมันอีกต่างหาก
อืม ลอยอยู่ประมาณ
จุดช้าแปดไม่ต้องคิดอะไรมากมายไม่มีหรอกจุดสองสี่นะ
แห่งน้ำมัน
พักในเนาะ
อืม
เออจุดเช้าแปดจุดเช้าแปด นั่นล่ะ แล้วก็เชื่อเป็นคอกไว้แล้วล่ะ ปล่อยผดปล่อยเกินปล่อยคู่เหมือนคู่เว้น ปล่อยหอดร้อยโตว่าได้หอดร้อยกันยังว่าได้เก็บที ได้เก็บที บ่เชื่ออะไรบ่งเอา ได้เก็บทีโตแต่อีร่างนกเกี่ยวกับอาหารแห้งเขียนไว้ อีร่างแต่โง่แห้งเป็นหาแห้งเขียนหลายก็เขา เรียกเราไว้ได้ยิ่งยังว่าได้ที่มือกับว่าได้ที่นั่งกับว่าได้ เขียนเอา ดาพารวยก็เหมือนกัน ได้ยินเสียงนกห้องกับว่าได้เขียนเอาว่า ผลพารวยก็เหมือนกันเสียงโกนกับว่าเอาว่าทุกอย่าง เขียนไว้ก็เลยได้เก็บสีตัวนะก็ว่าได้
ครับ
ก็เป็นห้าอยู่นี่เนาะ ถามว่ามันแน่นอนเลยสิพอ มันหลายอีหลีสิพอว่ากัน เอาก็มันหลายนั่นตัวพ่อก็ยังว่าเก็บทีเก็บทีอยู่ มันว่าหอดร้อยได้จังไรก็ว่าหอดร้อย ได้จังไรแต่ มึงนี่เป็นต้นไปหอดวันที่หนึ่งเก็บทีแผ่แน่นอนเก็บทีแผ่แน่นอนว่าปล่อยผัวเก็บทีแผ่แน่นอนไม่รู้แล้ว เก็บทีแผ่แน่นอน พ่อเก็บทีสิพอ เก็บที เก็บทีเท่าไหร่ แล้วบาทหนึ่ง ลูกหลานว่าถือมาขอได้พอ ขอเงินชื่อปุ๋ยว่าแม่นอีหลีปุ๋ยแล้วค่ะ เงินชื่อปุ๋ยว่าพอ คือเงินค่าเติมน้ำมันพอ ถือต้อง เงินค่าเติมน้ำมันก็ถูกแล้ว เงินค่าเติมน้ำมันเก้าสิบเอ็ดเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ว่าเปลี่ยนแปลงคือเก่า พอเก็บทิพเก้า เก็บทิพเก้าได้ว่าพอไปกลับได้ว่า ไปกลับได้แล้วลูกไปกลับได้ พอน้ำมันว่าไม่ขายล่ะ ที่เพิ่มราคาให้เขาจะให้เท่าไหร่ เขาที่ขายให้ว่าพอขั้นเพิ่มราคาให้เขา ขายขั้นลูกเพิ่มให้เขาเขาที่เริ่มขายให้แล้วลูกเริ่ม เพิ่มตัวไหนพอเพิ่มทั้งหลายคือถูกต้อง เอาหนังไทยเอาศูนย์ไป
อืม
ศูนย์เจ็ดเก้าหรือศูนย์เก้าเจ็ดเขาก็ขายเพิ่มให้แล้วก็ลูกเริ่มน่ารัก ได้แค่นั้นได้แค่นั้นเมื่อนี้ได้แค่นี้เพราะเราน้ำหวานได้แค่นี้ ได้เท่านั้นแหละที่นั่งเราเปลี่ยน
จ้ะปู่
ได้ว่างเล็กก็ได้เก็บทิพ
อืม
ค่าเปิดเดี๋ยวแต่ว่าไง มันแมนค่าหนังมากคือเก่าคือจังไหนก็ได้ค่าหนังมากคือเก่า กาจักถือว่าความไหน แพงบันไดก็ได้ซื้อมันว่า เพิ่มให้เขา ไข่หน่วยนึง
อืมเพิ่มไข่มานำเนาะปู่
เพิ่มไข่หน่วยเดียว แถมไข่ให้เขาซะไป เขาก็อยากให้นะก็เอาไข่ไข่ให้มันแรงมันชัวมันจังไหนหลายเนาะ เอาจังท่านละ
จ้ะปู่
หายไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุสา
สาธุสาธุปู่
ครับนี่ก็คือแนวทางของปู่มื้อนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวพารวยนะครับ
ยิ้มมาด้วยครับ
เอาฝาก ไปหาซื้ออะไรเด้อ เอฟ ซี ครับนะครับเนาะอันนี้คือมื้อนี้เช้ามื้อนี้ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี ครับนะขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามๆเนาะครับเนาะโศกๆหมานๆเด้อ เอฟ ซี ครับ